สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณคร่าวๆในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนาะจะเป็นการทายของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ ก็จะมีอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ ภาพรวมพวกคุณจะเป็นไงบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้เดี๋ยวมาดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความรักก่อนละกันเนาะว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ขอดูความรักของคนวันอาทิตย์หน่อยค่ะในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบเหรียญ โอ้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีคู่คบกันอยู่สานความสัมพันธ์กันอยู่มองว่าความสัมพันธ์ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะคะ ยังมีความมั่นคง ยังมีความผูกพันกัน แต่บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของความคิดถึงความห่วงหาอาทรอยากรู้อยากเห็นว่าเป็นยังไงเนาะ ขอไปเพิ่มอีกค่ะว่าเป็นยังไงอีกเอ่ย บางท่านมีเกณฑ์ได้กลับมารวมตัวกันหรือได้พูดได้คุยกันนะคะสองถ้วยเห็นไหมการหันหน้าเข้าหากัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเข้าใจกันมากขึ้นนะคะสามถ้วยอีกต่างหาก เอ่อความรักของคนวันอาทิตย์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ผมมองว่าเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนความรักยังอบอวลอยู่ในวงจรความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ว่าต้องระมัดระวังถ้าเคยมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นและทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจหรือไม่ได้ดั่งใจหรือว่าอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน ต้องพยายามปล่อยวางนะคะถ้าไม่ปล่อยวางอาจจะ ทำให้ความรู้สึกย่ำแย่เหล่านั้นมา มาบั่นทอนความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันอยู่เพราะจริงๆไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้นสามเหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหันหน้าเข้าหากันการพูดการคุยการปรับความเข้าใจกันเนาะ ความรักความสัมพันธ์คนวันอาทิตย์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้วันมองว่าเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแค่ระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนความรู้สึกอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ย้อนวนกลับมาถ้าปล่อยวางได้ความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้างว่าการเงินจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูการเงินของคนวันอาทิตย์หน่อยค่ะในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กถือเหรียญนะคะในเรื่องของการเงินผมมองว่าการเงินมีแนวโน้มในทิศทางที่โอเคขึ้นแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่นะยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะคะเป็นยังไงอีกเอ่ย สี่ถ้วยเห็นไหมมีบางสิ่งบางอย่างยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะบางท่านที่รอคอยเงินตกเบิกหรือว่าโบนัสหรือว่าเอ่อเงินเป็นกอบเป็นกำอะไรแบบนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันยังมาไม่ถึงสักทีเนาะรอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มานะคะอืม แต่ว่าก็อาจจะมีโอกาสดีๆอื่นๆเข้ามาแทนก็ได้นะ อาจจะเป็นงานที่ทำให้เกิดเงิน แต่ว่าเราอาจจะต้องการเงินที่มันเป็นก้อนอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะยังไม่ได้ในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้ามีดีๆเข้ามาก็รับไว้ก่อนละกันนะคะ หนึ่งดาบเห็นไหม เอ่อ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาแล้วไพ่ใต้สองขึ้น Justice เอ่อ ในเรื่องของการเงินจะสอดคล้องกับการงานในช่วงนี้เนาะ อืม ถ้าทำงานอย่างเต็มที่การเงินก็จะ เป็นล้อที่หมุนในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังเนาะ มันจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการกล้าได้กล้าเสียเหมือนกัน บางท่านที่มีเงินเข้ามาเราก็อาจจะอยู่ในจุดที่แบบอยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่น หรืออาจจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยที่ ค่าได้อย่างไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วย ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมีนาคมนี้ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะคะ ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ฟู่ฟ้าอะไรมากมาย แต่ว่าก็สามารถที่จะ ดำเนินไปได้เรื่อยๆเนาะ อย่างที่บอกนะคะว่าการเงินอาจจะสอดคล้องกับในเรื่องของการงาน ก็ทำมากได้มาก ทำน้อยก็อาจจะเป็นไปตามนั้น แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ควบคุมจัดการให้ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างว่าการงานเป็นยังไงเนาะ หกเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับงานได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำนู่นทำนี่ที่เราอาจจะถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างจำเป็นต้องทำบ้าง ไม่จำเป็นต้องทำบ้างแต่ก็ต้องทำอยู่ดีเนาะ เออก็จริงๆเป็นไพ่หกเหรียญก็ไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่แย่หรอกค่ะ ก็ถ้ามีงานเข้ามาแล้วเราก็ยินดีที่จะรับยินดีที่จะทำเหมือนมองว่าทุกอย่างมันก็โอเคอยู่นะ หรือถ้าเป็นเราที่อยากจะมอบหมายงานหรือหยิบยื่นงานให้กับใครผมมองว่าคนที่รับเขาก็เต็มใจที่จะรับนะคะ เพียงแต่ว่าจะทำได้ดีหรือไม่ได้ดีนี่อาจจะต้องคอยควบคุมจัดการด้วยเนาะ ก็อาจจะต้องคอยตามติดด้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นเก้าไม้เท้าเห็นไหม ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะในเรื่องของการงาน หกถ้วยอาจจะมีงานเก่าๆย้อนวนกลับมานะคะ อาจจะเป็นงานเก่าที่ทำให้เราต้องกลับมาแก้ไข หรืออาจจะเป็นงานเก่าที่ต้องกลับไปทำอีกครั้ง อะไรแบบนี้ ไพ่ใต้สองขึ้นแปดดาบนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือบางท่านที่มีลูกน้องบริวาร ก็อาจจะต้องคอยควบคุมจัดการให้ดีนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะทำอะไรที่ ทำให้งานผิดพลาดแล้วส่งผลกระทบกับเราได้เหมือนกันเนาะ แล้วเราเองก็หลีกเลี่ยงการรับผิดชอบไม่ได้เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย สี่ดาบนะคะ เอ่อ เป็นไพ่สี่ดาบและไพ่ใต้สำรับขึ้น ควีนถือเหรียญ อาจจะมีแรงกดดันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มาก อืม อย่างที่บอกแหละบางท่านถ้าได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบางอย่าง เราก็เหมือนจำใจต้องยอมทำเนาะ คือถามว่าแย่ไหมก็ไม่ถึงกับแย่หรอกค่ะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้กับมันสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ทำได้อยู่แหละจริงๆเป็นไพ่สี่ดาบด้วยมองว่าคนวันอาทิตย์บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันก็ ก็ต้องให้มันเป็นไปเนาะ อืม เราอาจจะมี plan อยากจะทำนั่นทำนี่แต่ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะสามารถทำได้ก็หยุดนิ่งแล้วก็ชาร์จพลังงานของตัวเองไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หรือไม่ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นการที่เรารู้สึกเหมือนเราเบื่อหน่ายสถานการณ์หลายๆอย่างที่เราได้พบได้เจอ การงานการเงินที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่ค่อยอยากลุกไปทำงานเท่าไหร่ อืม มันดูเหมือนหมดแรงหมดกำลังใจนะคะ ไพ่ใต้สองขึ้นควีนถือเหรียญก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำอยู่เนาะ บางท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ว่าก็ยังต้องพยายามประคองร่างของเราไปทำงานในแต่ละวันอยู่นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ผมมองว่าการงานก็อาจจะทำให้เราดูไม่ค่อยสบายใจหรือไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ หรือไม่ค่อยอยากจะ active เท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันสอดคล้องกับในเรื่องของการเงินก็อาจจะต้อง ปลุกใจตัวเองขึ้นมาให้สู้ๆแล้วกันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานการเงินของเรามันจะได้ไปที่ทางเดียวกัน แล้วมันก็จะได้เป็นล้อที่หมุนไปเรื่อยๆ จะได้ไม่ติดขัดอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยววันดูซิสถานการณ์ทั่วๆไปเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญไม่ถึงกับแย่นะ สถานการณ์ทั่วๆไปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็ยังโอเคอยู่ อืม ถ้าเจ็บป่วยแบบรุนแรงอันนี้ยังไม่ได้ปรากฏขึ้นมาเนาะ เป็นในเรื่องของสุขภาพที่ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ ถ้าจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ตามประสาตามเรื่องตามราวก็อาจจะมีบ้าง มีไพ่เด็กถือเหรียญกับไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา บางท่านที่รอคอยโอกาสรอคอยความหวัง ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะยังดูนิ่งๆอยู่นะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันในช่วงเดือนหน้าละกันเนาะ ในช่วงเดือนนี้ก็พยายามประคับประคองสถานการณ์ไปก่อน เพราะผมมองว่ามันก็ไม่ถึงกับแย่ แต่มันก็อาจจะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้นอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นก็พยายาม ปรับสมดุลตัวเองไปละกันนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนาะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ